ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับผมนายหินครับ กับ Channel หินอินเกมนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม ROV ครับผม นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นในโหมด จับคู่เหมือนเดิมครับ ก็ จะมาลองเล่นฮีโร่ใหม่ๆให้เพื่อนดูกันนะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศค่อนข้างหนาวนะฮะก็ เพื่อนๆก็ห่มผ้าหนาๆกันด้วยนะครับผม นะฮะแล้วก็ ระวังจะ มีอาการป่วยด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้กำลังจับคู่อยู่นะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วฮะจับคู่ได้แล้ว ทุกคนก็กด พร้อมแล้วหมดเลยนะฮะ ก
เกิดยังไงวะเบส
็ วันนี้ครับ
เอามีคนแย่งตัวเบส
ฮีโร่ที่เราจะมาเล่นนะฮะ
แม่งเอ้ยชิงไทย ไทยอยากเล่นขอได้ไหมไทยสัตว์
ก็ จะมาเล่นตัวนี้ครับผมนะฮะ
ชิงไทยชิงไทยอยากเล่น
เบสมันย้อนกลับได้เหรอวะ
เป็นฮีโร่
มัน ไม่มันยังไม่กดยืนยันไง
แนว แท้งนะฮะ ก็สามารถทดลองใช้ได้1 วันนะครับ
ชิงไทยอยากเล่น ที่ไปดูในพวกไอ้แว่นมันเล่นอยู่อะน่าจะบอกตกพี่แว่นเล่นอยู่ เย่เล่นแหละ
แว่นไหนวะ
ดู
พี่แว่นพาเจ๊งอะ
ก็
พี่แว่น stream ฟีฟ่า
มีการสื่อสารด้วยไมค์นะฮะ ก็ค่อนข้าง
อ๋อ
ไปดู stream พี่แกอยู่
คุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะฮะไม่รู้อะไรกันนักหนานะฮะ ก็เรียบร้อยแล้วฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นฮีโร่ชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้นะฮะทรานนะฮะทรานนี่ทรานนะฮะ ฝั่งตรงข้ามครับมีบัตเตอร์ฟลายนะฮะ ค่อนข้างโหดเลยครับผม ก็มาดูกันครับว่า ทีมมหาเวท กับทีมฝั่งนู้นนะที่มีค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ นักธนู damage นะฮะมีตัว tank มี support ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวหยุด ค่อนข้าง จะดีเลยครับฝั่งนู้นนะฮะฝั่งเราก็มี damage เวทที่ค่อนข้างแรงฮะ แล้วก็มีตัวแท้งที่ค่อนข้าง จะ
แต่ถ้าเราเกิดเราก็แข่งช้างเรามาเป็นช้างอ่ะ
โกงๆนะฮะ
ใช่ใช่
ใช่ ช้างนี้เนี่ย
โหดแต่
ทัน
ไอสองไอตัวนี้กับไอล่างอะที่มา มันเหมือนอะไรว่าเจราไซ
ใช่เจลา
พี่ไปดูเจราปั๊มใหม่ยังทำเป็นแครี่อะ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว เป็นงั้นอ่ะ ถ้าจริงๆเล่นเป็นแทงกับโจอีก
ก็ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะฮะ
ลองให้กีฬาไปเล่นเป็นแครี่ดูเลย
งุงงิงงุงงิงนะฮะ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะ
ไม่เท่าไหร่เล่นแครี่ไม่เท่าไหร่
มันปรับใหม่แล้วพี่ไปเล่นยัง
ดูแล้วเห็นแล้วเล่นแล้ว ไม่ work หรอก
มันก็เถื่อนอยู่
ผมจะ เจลา carry เล่นเอก carry ดีกว่า
แล้วก็ ตีไปกันฮะรู้สึกว่า
เล่นเออเล่น
เขาจะคุยกันเยอะเกินไปฮะขออนุญาตนะปิด เสียงนะครับ การสื่อสารนะฮะ ก็ ถ้าเพื่อนๆไม่รำคาญ
Victory draws near.
ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ผมรำคาญนะฮะ <coughs> แค่ผมพูดคนเดียวนี่ก็น่ารำคาญพออยู่แล้วฮะ นะฮะไม่ต้องให้คนอื่นมาพูดเพิ่มหรอกครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยตอนนี้ พี่ช้างของเราครับ
I'm on my way.
พี่ช้างของเราก็ แทงหน้าดูเลยฮะ
I fight for the greater good.
An ally has been defeated. Enemy double tap.
ตายครับผมนะฮะพุ่งเข้าไปตายเลยครับ ก็จังหวะเมื่อกี้นี้พุ่งไปไม่โดนนะ ก็นี่ ไม่รู้เป็น skill อะไรนะฮะ
Victory draws near.
ก็ฮีโร่ตัวนี้นะฮะ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกครับ ยังไม่เคยลองเลยนะฮะ
An ally has been defeated.
Light, bring us to victory. Chaos reigns!
An enemy has been defeated.
ช่วยพี่ช้าง ตบ ทางด้านลิโป้ไปได้แล้วครับ
I shall not back down.
ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับมี skill ที่ดันๆพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
เนี่ยทีมเราลงไปข้างล่างกันแล้วครับ
Enemy ultimate. Shut down.
พี่ช้างครับพี่ช้าง ก็เดี๋ยวจะดันเข้าบ้านนะ
Victory draws near.
The final blow!
โอ้โหเพื่อนไม่มีครับเพื่อนไม่ตามนะ
An enemy has been defeated.
ก็ยังฆ่าได้ครับ
For the greater good!
ก็เมื่อกี้นี้นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะฮะ เห็นเพื่อนยืนนิ่งๆครับนึกว่าจะไม่เข้าแล้ว ก็ไม่รู้เขาคุยอะไร เราก็ต้องไปฟังนิดนึงนะ
ไอ้นี่ก็ปรับใหม่ด้วยไอ้สกิลบัสปอกกระดาษฟ้าแล้วแม่งเดินทั่วแบบไม่เดินทั่วแบบ อันติแล้วเดินไปไหนก็ได้ ยังไง เวลามันอันติปกติมันจะอยู่เฉยๆใช่ไหมแต่อันนี้มันเดินไปไหนก็ได้
ถ้าเดินแล้วหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างช้างเพื่อนมาเยอะจัดถอยเลยเพื่อนบังให้กูบังให้
Light, bring us to victory!
เราถอยเลยนะ
ก็นั่นแหละฮะเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ ไปดูเขาหน่อยฮะ เดี๋ยวจะงอแงนะฮะ
I'm on my way.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double tap.
ก็พี่ช้างครับเดินเข้าไปแถครับไถครับ
Double tap.
ยังไงสโลไปได้ไหมช้างสโลไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมนะ พี่ช้างหวด
Victory draws near.
เรียบร้อยเลยครับ ก็ไอเทมที่เซตมานี้ก็เป็นไอเทมที่เขาเซตไว้ให้นะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
I fight for the greater good. I shall not back down.
ก็เดี๋ยวจะทิ้งทางด้านตรงกลางไว้ก่อนนะฮะ เดินไปดู ทางด้าน พี่ช้างสักหน่อยนะฮะ
An enemy has been defeated.
Bring us to victory.
An ally has been defeated.
Void Storm.
An ally has been defeated.
Double tap. Onslaught.
I'm on my way.
ก็ทีมเรารู้สึกว่าจะตายเกือบหมดเลยนะ
Your tower has been destroyed.
ก็ได้เป็นรองเท้าเกราะมาแล้วฮะ จะได้วิ่งเร็วด้วยนะฮะ
Victory draws near.
ซุ่มครับ แอบซุ่มในพุ่มไม้นะฮะ
Bloodbath.
เนี่ยครับ มีทางด้านบัตเตอร์ฟลายนะฮะ เดินมาย่องๆมา ครับ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ทีมเขาจะกำลังจะไปเติมที่ ผมไม่ไปครับ
Light,
เขาจะมา เอากลางคืนนะฮะ
bring us to victory.
เราต้องรีบดันนะ เนี่ยดันนะ
Enemy ultimate.
เนี่ยทางด้านของ
Enemy double tap.
ตัวบัตเตอร์ฟลายนะค่อนข้างโหดครับ
Shut down.
โอ้โห พลาดนะครับ
Your team has destroyed a tower. Enemy double tap.
ตายหมดเลยนะฮะ
You have been defeated. Ace. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ครับฆ่ามาได้หนึ่งตัวครับ ก็เกมค่อนข้างสูสีนะ ครับ
Victory draws near.
แวนเฮลซิงครับมันจะโดนครับ
Light, bring us to victory. Void Storm. I shall not back.
An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
I'm on my way.
ก็ต้องกลับมาก่อนนะฮะ
Your tower has been destroyed.
เนี่ยครับ ทางด้านวิปโป้นะเนียนป้อมนะ
An enemy has been defeated. Double tap. An ally has been defeated.
Victory draws near.
ต้องรีบไปฮะ
Your team has destroyed a tower.
Light, bring us to victory.
ซื้อไอเทมผิดครับ 2-1 ฮะ
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับ 2-1 ครับ
You have defeated an enemy.
มาคนเดียวอย่าทำเป็นเปรี้ยวครับผมนะฮะ จัดไปครับ ลุมฮะ งานลุมต้องมานะงานนี้ วาร์ปครับกลับบ้านนะ
I fight for the greater good.
ก็เมื่อกี้นี้ซื้อไอเทมผิดนะไม่งั้นไอเทมจะเยอะจะดีกว่านี้นะ ไม่เป็นไรครับ
Your tower has been destroyed.
เก็บใหม่ฮะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
I'm on my way.
เนี่ย skill ไปฮะไม่โดนอะไรใครเลยฮะ
Ultimate!
ทีมเราบวกกันอยู่ฮะเราต้องไปครับ
An enemy has been defeated.
I shall not back.
Shut down. Double tap.
Chaos reigns.
Ace. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โดนยิงอยู่ ครับ
Victory draws near.
ยังไงฮะเพื่อนตีป้อมดีกว่านะ
You have defeated an enemy.
นี่ครับ skill แรกหมดเลยฮะ
I fight for the greater good.
นี่ครับ
An enemy has been defeated.
ก็รีเลือดค่อนข้างไวฮะ
An ally has been defeated.
Light
Ultimate!
bring us to victory.
Shut down. Your team has destroyed tower.
รอดครับผมนะฮะในไฟท์นะครับ
Enemy double tap.
รอดกลับมาครับผมโอ้โหน้ำตาจีไหลครับ
Ultimate.
วาร์ปครับรออะไรฮะกลับบ้านครับ
I'm on my way.
เราเล่นอย่าง safe ฮะ save ตัวเองนะฮะ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เพื่อนบวกอยู่ครับเราต้องรีบไปเติมนะฮะ ก็
Victory draws near.
เดี๋ยวแวะ
An enemy has been defeated.
ไปเอาบูก่อนนะฮะ ก็ค่อนข้างช้าเลยฮะ
An ally has been defeated.
นี่ครับ คือจริงๆไม่ต้องรีบไปขนาดนั้นก็ได้นะโอ้โหจังหวะนี้
An enemy has been defeated. Onslaught.
Light, bring us to victory.
ติดครับโชว์ติดนะฮะยืนแทง ป้อมครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double tap. Enemy hat trick.
Victory draws near.
Shut down.
ก็ตายครับนะโดนลุมฮะ2ตัวนะฮะเมื่อกี้นี้เข้าจริงจังโหมดนะครับก็ไม่รู้เขาคิดอะไรของเขานะเข้าไปนั่นนะครับ
Ace. Enemy dominating.
เข้าไปคนเดียวนะ <coughs> ก็ไม่อยากจะกดลำโพงนะฮะรูปลำโพงนะครับถ้ากดไปนี้ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะงุ้งงิ้งนะครับคือไม่ได้มีประโยชน์สำหรับกับเกมเลยด้วยนะ
Your tower has been destroyed.
I fight for the greater good.
คือถ้ามีประโยชน์กับเกมสักนิดนึงพี่ช้างหลุดครับ พี่ช้างนี่เป็นตัวสำคัญเลยนะ
Light, bring us to victory.
ไม่มีพี่ช้างนี่ไม่มีคนเปิดให้นะครับ ก็ผมเปิดคนเดียวนี้ก็ค่อนข้างจะไม่โอนะฮะ เอาละครับ เพื่อนครับยังไงครับ ตอนนี้
Enemy legendary.
I shall not back down.
ก็เล่น 4 คนนะฮะต้องเซฟไว้ก่อนครับ
I'm on my way.
ไม่ต้องรีบนะฮะ เนี่ย
Just give up.
Enemy legendary.
The final blow.
An ally has been defeated.
Elimination!
ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับนะ
You have been defeated.
เพื่อนเข้าไปโดนก่อนอย่างนี้ครับ แล้วพี่ช้างก็หลุดนะ ดูครับ โดนแช่ครับ ยังไง ตายไหมครับ เรียบร้อยครับ
An ally has been defeated.
เนี่ยพี่ช้างหลุดนะ พี่ ช้างยืนอยู่
Our high ground tower is being attacked.
บ้านครับ เอาพี่ช้างเข้าไปช่วยฆ่าได้ไหมครับ
Executed. Your tower has been destroyed.
ก็พี่ช้างยังไม่มาเลยครับนะ
Light, bring us to victory.
ขอบคุณใครครับ อยู่ดีๆก็พิมพ์เองนะ ไอหนึ่งทีนี้ขอบคุณกันเลยทีเดียวนะ
I shall not back down.
โอ้โห เพื่อนครับ
Victory
เดินไปให้คองตีตายครับ
near.
ไม่ได้คำนวณ damage ของคองเลยนะ น้ำตาจะไหลครับ เลือดเต็มไปแล้วครับคอง เปิดไม่ได้แล้วครับ
I fight for the greater good.
ตอนนี้ฝั่งนู้นเขาก็จะดักเก็บนะฮะ ตัวแหลมนะครับ ใครแหลมเขาก็จะดักฆ่าทีละคนนะฮะ เหมือนพี่ช้างจะ กลับมาแล้วครับ
I'm on my way.
An ally has been defeated. Enemy legendary.
Light, bring us to victory.
เพื่อนแต่เนียนป้อมอะ ที่อยู่นี้ต้องกันบ้านให้ได้นะครับ
An ally has been defeated.
ค่อนข้างยากอะในการกันบ้านนะดูครับ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับผม ก็ไม่มีตัวที่จะช่วยแท้งนะฮะ
Lost.
ก็จบไปครับด้วยการพ่ายแพ้นะฮะ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 32-20 ต่อ 35 นะครับผม ก็ ตัวผมเองนะฮะนี่ครับผม ก็ฆ่าได้ 6 ตัวครับ ตาย 6 นะครับ แอสซิสต์ 13 ครับผม ก็ได้ MVP ทีมแพ้ด้วยนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ